สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ครูฝึกในสถานประกอบการแต่ละคน สามารถฝึกอาชีพให้กับนักเรียนระดับปวช ได้ไม่เกินจำนวนกี่คน ตามที่ประกาศของ คณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด 5 ตัวเลือกด้วยกันกอไก่ ครูฝึก 1 คนต่อผู้เรียนไม่เกิน 1 คน ขอไข่ ครูฝึก 1 คนต่อผู้เรียนไม่เกิน 6 คน คอควาย ครูฝึก 1 คนต่อผู้เรียนไม่เกิน 8 คน งองู ครูฝึก 1 คนต่อผู้เรียนไม่เกิน 10 คน จอจาน ได้ไม่มีจำกัด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำถามแล้วก็ ตัวเลือกตอบทั้ง 5 ตัวเลือกด้วยกันนะครับ คำถามข้อนี้นะครับ ทุกท่านจะต้องไปอ่าน รายละเอียด มาตอบคำถามจาก ตัวนี้เลยครับ ประกาศคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเรื่องมาตรฐานการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี พศ 2563 เพิ่งประกาศตัว เอกสารฉบับนี้มานะครับ เมื่อปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นเรื่องของการฝึกงานหรือฝึกอาชีพเนี่ย มันจะใช้ฉบับของปี 2557 นะครับ ด้วยสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไป มีการปรับปรุงในส่วนของคุณวุฒิ ปรับปรุง หลักเกณฑ์ต่างๆใหม่ในปี 2561 นะครับ 62 63 ก็เลยต้องมีการ จัดทำ นะครับ ประกาศตัวนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อน นะครับ การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีของแต่ละวิทยาลัยนะครับ ก็ไปอ่าน เนื้อหาจากประกาศตัวนี้นะครับ ท่านถึงจะสามารถตอบคำถามข้อนี้ได้อย่างถูกต้อง นะครับ ถ้าท่านใดมีความรู้มาก่อนแล้ว ก็คือไปอ่านมาเรียบร้อยนะครับ หรือไปติวกับ สำนักอื่นมาเรียบร้อยแล้ว ก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้อยู่พอสมควรนะครับ คำถามข้อนี้นะครับ ก็ไม่การันตีว่ามันจะไปอยู่ในข้อสอบ ในสนามจริงด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า เราอยากจะถามท่านในประเด็นที่ เพจอื่นเขาไม่ถามนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็มันก็เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานในอาชีวศึกษาด้วย นะครับ โดยอยู่ในประกาศตัวนี้นะครับ ประกาศคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เรื่องมาตรฐานการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี พศ 2563 นะครับ ดังนั้นเฉลยคำตอบของข้อนี้ทุกท่านจะต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ข้อ งองูครับ ครูฝึก1คนต่อผู้เรียนไม่เกิน10คนถ้าเป็นนักเรียนในระดับปวช และระดับปวสนะครับ หลักเกณฑ์ของเรื่องจำนวนผู้ ที่เป็นครูฝึกนะครับควบคุมนะครับหรือให้การฝึกอาชีพกับนักเรียน นักศึกษาได้กี่คนนั้นเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2พวกด้วยกันก็คือพวกหนึ่งก็เป็นพวก เด็กปวชกับเด็กปวสนะครับอันนี้จะได้ไม่เกิน10คน ถ้าอีกพวกหนึ่งก็จะเป็นปริญญาตรีนะครับอันนั้นก็จะได้สูงสุดไม่เกิน8คน นะครับ เดี๋ยวมาดูคำอธิบายจากเอกสารหน้านี้ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าจะตอบคำถามได้อย่างเป๊ะๆเนี่ยท่านต้องไปอ่านในส่วนของประกาศฉบับนี้นะครับ ในข้อ2ครับ กำหนดจำนวนครูฝึกในสถานประกอบการเพื่อการฝึกอาชีพระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพก็คือปวชนะครับเนี่ย นะครับและ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงก็คือปวสนะครับ ต้องมีครูฝึก1คนต่อผู้เรียนไม่เกิน10คน นะครับถึงจะ ตอบคำถามข้อนี้ถูกนะครับส่วนระดับปริญญาตรีนั้นนะครับจะมีในส่วนของครูฝึก1คนดูแล ผู้ที่ ไปฝึกงานได้ไม่เกิน8คนนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของคำตอบ ในข้อนี้นะครับจะอยู่ในข้อ2ระบุไว้แบบนี้เลย นะครับฉะนั้นเวลาที่เราไปติดต่อกับสถานประกอบการเนี่ย ถ้าเอาอย่างจริงๆจังๆเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นี้นะครับ นั่นหมายความว่า ครูฝึก1คนนะครับที่คอยทำหน้าที่ฝึกอาชีพให้กับลูกศิษย์ของเรานะครับ ถ้าเป็นลูกศิษย์ในระดับปวชและก็ปวสเนี่ย ครูฝึกคนนั้นเนี่ย จะควบคุมดูแลได้ไม่เกิน10คนนะครับ จะกี่คนก็ได้นะครับแต่สูงสุดคือไม่เกิน10คน ดังนั้นคำถามข้อนี้คือ พยายามจะถามว่ามันได้ไม่เกินกี่คนนะครับฉะนั้นท่านต้องตอบข้อที่ มันถามว่าได้ไม่เกินกี่คนนะครับก็ต้องตอบงองูก็คือครูฝึก1คนเนี่ย จะควบคุมได้ ไม่เกิน10คน นะครับ ส่วนกอไก่อันนี้ไม่มีนะครับขอไข่ก็เป็นตัวหลอกที่สร้างขึ้นมาอีกก็ไม่มีเหมือนกันคอควายครับครูฝึก1คนต่อผู้เรียนไม่เกิน8คนอันนี้จะเป็นของ ระดับปริญญาตรีนะครับ จะสังเกตว่า ถ้าเป็นปวชกับปวสเนี่ยเขาให้ไม่เกิน10คนแต่ถ้าปริญญาตรีเนี่ยไม่เกิน8คนนะครับก็แปลกเหมือนกันเนาะ อาจจะแบบ ไม่รู้ยังไงนะครับแต่ว่ากฎเกณฑ์เขาออกมาตามนี้นะครับส่วนจอจานเนี่ยได้ไม่มีจำกัดอันนี้ตัดทิ้งไปเลยครับ ในระเบียบในประกาศเขาไม่ได้ไป ถาม ว่ามัน มันแบบ เขาไม่ได้ระบุนะครับว่ามันได้ไม่จำกัดนะครับเขาระบุชัดเจนเลยว่าครูฝึก1คนน่ะต่อผู้เรียนไม่เกิน10คนถ้าเป็นปวชและปวสนะครับ ส่วนครูฝึก1คนต่อผู้เรียนไม่เกิน8คนเนี่ยจะเป็นของ ผู้ฝึกอาชีพ นะครับในสถานประกอบการที่เป็นระดับปริญญาตรี อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรา ไปอ่านนะครับ แล้วก็จะเอามาตอบคำถามในข้อนี้ได้อย่าง มั่นใจนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่า มันไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาจะไปเอาคำถาม ไปเอาเนื้อหาตรงไหนมาถามเรานะครับ ถ้ายังมีเวลามากพอนะครับ นอกจากการอ่านประเด็นแบบหลักๆเสร็จแล้วเนี่ยก็มารับรู้ในเรื่องของพวกนี้ไว้ด้วยก็ดี นะครับ ถึงเขาจะไม่ออก แต่เวลาเราไปทำงานเนี่ยเราก็ต้องใช้ระเบียบใช้ประกาศพวกนี้ในการ ยึดปฏิบัติงานนะครับให้มันถูกต้องตามเจตนารมณ์ของอาชีวศึกษาของเรานะครับ ออกไม่ออกในสนามจริงไม่รู้แต่ถ้ามีเวลาว่างก็มาเติมเต็ม คิดบวก ไว้ก่อน แล้วการอ่านหนังสือของท่านจะมีแต่ความสุขนะครับ ถ้ามัวแต่ไปคิดว่ามันไม่ออกหรอกเขาคงไม่มาถามหรอกแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่า ท่านเริ่มเป็นทุกข์ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาแล้วนะครับแต่ถ้าเปิดใจรับมันนิดหน่อยข้อสอบแต่ละข้อที่มันเข้ามาเนี่ยบางทีมันอาจ จะออกก็ได้นะครับหรือไม่ออกก็ได้แต่เรารู้ไว้ นะครับรู้เยอะ รู้เอาไว้ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนลงสนามสอบก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับบางคนอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ หลายๆท่านก็ได้นะครับฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลเหล่านี้ด้วยนะครับ แอดมินก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบเยอะๆนะครับ อ่านนะครับมีเวลาอีกแค่2เดือนเท่านั้น คือวันนี้ นะครับเป็นวันที่30พฤศจิกายน2564อีก1เดือนถัดไปเนี่ยจะเป็นการประกาศรายชื่อของผู้มีสิทธิ์ สอบภาคกภาคขและก็อาจจะประกาศในส่วนของสนามสอบว่าแต่ละจังหวัดนี้เขาให้ไปสอบที่ไหนนะครับ รวมถึง อาจจะประกาศรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบ หลังจากพ้นไปอีก1เดือนก็คือวันที่30มกราคม2565นั่นคือวันที่ท่านต้องไปลงสนามสอบจริงแล้วนะครับ มีเวลาอีก2เดือน ไม่มีใครรู้หรอกว่ากรรมการที่จะไปออกข้อสอบนั้นเขาจะเอาคำถามข้อไหน มาถามเรานะครับ ถ้ามีเวลาก็เตรียมตัวนะครับ ถ้าใครคิดว่าตัวเองอ่านตามตรงตามหลักสูตรเป๊ะแล้ว ไม่อยากอ่านอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวมันจะปวดหัวก็จบนะครับบล็อกตัวเองไว้ ให้อยู่ณ ตำแหน่งที่มันพอดีกับตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปถาโถมอะไรมากนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่ายิ่งอ่านแล้วยิ่งรู้ยิ่งมีความสุขกับการอ่านก็อ่านไปนะครับ แอดมินใช้สูตรของการ อันไหนก็ที่เจอที่ไม่เคยรู้มาก่อนไปอ่านนะครับ สะสมความรู้ไว้เรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็เวลามาปฏิบัติงานก็รู้หลายอย่างนะครับ จากสิ่งที่เราอ่านนี่แหละครับ บางทีสิ่งที่เราทำในปัจจุบันก็ไม่ถูกนะ มาได้ความรู้จากการที่มาอ่านหนังสือสอบนี่แหละครับ ไล่อ่านไปละอ่านมาปั๊บเฮ้ยเราทำผิดหลายอย่างเนี่ยไม่ตรงตามกฎเกณฑ์หลายอย่าง นะครับ โอ้หลายๆเรื่องเลยนะครับ หรือเราอาจจะรู้ว่าเฮ้ยงานนี้มันไม่อยู่ตรงกับงานนี้ทำไมนะครับ ก็จะมีเหตุผล มาตอบคำถามเหล่านี้ได้นะครับ ดังนั้นเวลาที่ท่านอ่านหนังสือไปสอบเนี่ยอย่ายึดกับสิ่งที่เป็น ในลักษณะของการปฏิบัติงานจริง แต่ให้ยึดตามระเบียบไว้ก่อนนะครับ เพราะคนออกข้อสอบเขาจะเอาเนื้อหาที่อยู่ในระเบียบ หรือเนื้อหาที่อยู่ในเอกสารต่างๆมาออกนะครับ เขาเขียนไว้ยังไงก็ต้องตอบแบบนั้น นะครับ อย่าพยายามไปยึด ในส่วนของ การที่เราได้ปฏิบัติงานจริงมาตอบนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่มันอาจจะไม่ตรงกับระเบียบก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงนะครับ ให้หลักการคิด ในการที่จะอ่านหนังสือสอบไว้แบบนี้แล้วกันนะครับ มีเวลามากพอ มีเวลาว่างพอก็อ่านนะครับ รู้เยอะดีกว่าไม่รู้อะไรเลย เขาจะออกหรือไม่ออกก็ช่างเขา แต่เรามีความรู้แล้วก็เอามาปฏิบัติ จริงแน่นอนครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ มีคำถาม มีข้อเสนอแนะใด ๆ ก็พิมพ์ นะครับคอมเมนต์เอาไว้ใต้โพสต์ของ Facebook แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปของ YouTube ไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะมาไล่ตอบคำถามให้กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ